ก่อนบ่ายโกกะโก
แล้วทำไมต้องเอาขนุนด้วยครับอา
เอาขนุนมันเกื้อหนุนไงเรื่องที่สองก็จะถามหลวงพ่อว่าทำไมต้องเป็นขนุน
ครับ
ทำไมไม่เป็นจำปาดะทางภาคใต้ ผมก็มาบ่นว่าอย่าให้โดนทหาร
แล้วอาไปบนอาเป็นทหารเหรอ
ไม่ใช่อย่าให้ทหารตบ ทองก็ปลอมเพชรก็ปลอมใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงเพชรปลอมทองปลอม
ผมรู้สิผมดูที่ตัวตัด
สวัสดีปีใหม่ครับ คุณผู้ชมรายการก่อนบ่าย Go กะโก เปิดประเดิมปี 2569 วัดแรกที่เราจะพาทุกท่านไปมูเอาฤกษ์เอาชัยต้อนรับปีใหม่นี้คือวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมกับอาหลานคู่นี้ อาเป็ดเชิญยิ้มและ KoBoyKrush ไปมูไปกินกันเหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโก
อาเป็ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับโก
นี่คือรายการ
ก่อนบ่ายโกกะโก
ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งคู่อาหลานอยู่ที่วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ
โอ้โห
แล้วก็บอกว่ายุคนี้นะถ้าจะเทียบแล้วเนี่ยรวมๆแล้วประมาณเกือบ600 ปีวัดแห่งนี้
600 ปีสมัยก่อนแสดงว่า600 ปีการสัญจรไปมาเนี่ยต้องมาทางน้ำได้ทางเดียว
วัดแห่งนี้อยู่ติดกับทางน้ำเลย
นะครับ ครับทางน้ำเลยริมน้ำเลยอย่างเดียวเลย
ครับ และตอนนี้นะครับเราทั้งคู่เนี่ยได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสฮะ
ครับ
พระครูปฐมวชิราคมฮะท่านจะมาให้ข้อมูล
ครับ
และพาเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์งั้นเราเชิญดีกว่าครับ
โอ้ เชิญนะเชิญพระครู
เชิญครับเชิญพระครูครับ
เชิญพระครูครับผม
นิมนต์ครับ
นิมนต์ครับ
มาแล้วอาจจะเดินช้านิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
<laughs> อายุมากเข้า
เชิญครับอายุมากเข้า
อายุมากเข้า
อายุมากเข้า
แม่โกบอย ช้าแต่ชัวร์นะครับ
ผมไม่เคยเห็นอุโบสถที่สวยงามขนาดนี้
ครับ
นานหรือยังครับ
อันนี้สร้างใหม่
ทำไม
โบสถ์เก่ามันชั้นเดียว
ครับ
ครับอันนี้
ใช่
นี่สร้างมาใหม่
กี่ปีแล้วพ่อ
นี่ประมาณสัก20กว่าปี
ประมาณ20 กว่าปีเหรอ
ประมาณ 20 กว่าปี
20 กว่าปี
อ๋อ เราดูกันตรงที่เขาตกแต่งฮะ
ใช
แต่จริงๆผิวว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นหินอ่อน
่ ใช่
เห็นไหม
ใช่ไหมสวยมากๆเลยอะสวยมากเลยอะ
ครับ เนาะ
ครับมีช้างสามเสียนมีทั้งโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ครับงั้นเราเข้าไปกราบข้างในกันดีกว่าอา
ดีไหมฮะ
มาฮะ
หลวงพ่อแล้วนิมนต์หลวงพ่อเดี๋ยวตรงแดดมันร้อนถ้าจะได้หลบเข้าไปข้างใน
นิมนต์ครับ ครับผม
นะครับผม
มานิมนต์ครับ
พักสักครู่ครับ ขอเข้าร่มแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์วัดกลางบางแก้วแล้ว
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วเด่นตาเลยนั่นก็คือพระประธาน
ครับ หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตจริงๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อ600 กว่าปีเนี่ยผมเชื่อว่าในสถานที่แห่งนี้ต้องมีอะไรลึกกว่านั้นเลย
ครับ ครับ
สังเกตดูอะเราเดินเข้ามาในโบสถ์เนี่ย
ครับ
ผมว่าแปลกนะจะเย็น
เย็นสบาย
เย็นสบาย
จริงๆมันมีเรื่องเล่าเรื่องของกุมารด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกว่าพี่จุกกับพี่เปีย
ครับ ครับ
มีเรื่องเล่าว่ามีคนน่ะมักจะมาขอเรื่องของลูกและผลปรากฏว่า
ก็ มานั่งสมาธิ
ตอนที่หลวงปู่เพิ่มท่านนั่งบริกรรมคาถาอยู่
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งรอบทั้งที่ว่าตอนนั้นเป็นตอนค่ำคืน
อืม อืม
ก็เลยมีความเชื่อกันว่ากุมารทั้งสองตนนี่แหละ
ครับ ครับ
มาช่วยทำให้การขอพรขอลูกประสบความสำเร็จ
เอาผมถามดีกว่า
เออ
ผมถาม
คุณดารุธ คุณเอาอะไรมาเนี่ย
ขนุน
อืม
เอามาทำไม
อืม
เวลาคนที่มาบน อยากมีลูกอยากพบกับความสำเร็จยกพบกับความสมหวังสมปรารถนา
ครับ
ต้องเอาขนุนมาแก้บน
วัดแห่งนี้เนี่ยนะ
ที่นี่แหละนี่ขนุนใช่ไหมครับ
อืมใช่
หลวงพ่อ
เหรอ
อืม
แล้วทำไมต้องเอาขนุนด้วยครับ
เอาขนุนมันเกื้อหนุนไง
เกื้อหนุน
มันหนุน นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็จะถามหลวงพ่อว่า
ครับ
ทำไมต้องเป็นขนุน ทำไมไม่เป็นจำปาดะทางภาคใต้ผม
<laughs> ไม่ดังเดิมเป็นงั้นนะ
ดั้งเดิมเป็นอย่างนั้นว่าทุกคนบนอาจจะบนขนุน
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะตรงแถวนี้ขนุนเยอะ
ชื่อเป็นมงคลขนุน
อาจจะ ใช่เป็นมงคลขนุนมันเนื้อเกื้อหนุนมันทำให้ชีวิตมีความสุขได้
บอกพี่น้องชาวใต้นะครับเปลี่ยน
อืม
ครับผม
จำปาดะเป็นขนุน
จำปาดะถ้าเป็นขนุน
ฮ่าฮ่าโอ้ยแบบใหม่แบบสับอีกแล้วนะครับอาเป็ด
และนี่คือเราไปบนอะไรมาไว้ครับ
ผมเตรียมบนนะ
บนอะไรไว้
ผมจะบนขายที่
ขายที่
ครับผม
เอาละเว้ยสาธุเขาบอกว่าจริงๆแล้วอาจะบนขายที่อาต้องให้ได้ขายก่อนแล้วอาค่อย
ค่อยมานี่
แก้บน
แค่บนแต่นี่ผมบนก่อนที่จะมาบนขายที่ผมบนทหารไปเกณฑ์ทหาร
อันนี้ อาเนี่ยนะ
ไม่ให้โดนทหาร
ครับ
ผมก็มาบนว่าอย่าให้โดนทหาร
แล้วอาไปบนอาเป็นทหารเหรอ
ไม่ใช่อย่าให้ทหารตบ
โอ้โหไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
เอ้ย
ก็หยอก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 กันหยอกกันคือคนเนี่ยมาบนเนี่ยหนึ่งเรื่องการเกณฑ์ทหาร
เอาหยอกหยอก ครับ
แล้วก็สองเรื่องมีลูกมีต่างๆนานาที่เข้ามาตรงเนี้ยผมเนี่ยอยากจะบอกคนรุ่นใหม่เด็กๆลูกๆหลานๆรุ่นใหม่ทำแล้วสบายใจทำไปเถอะ
ครับอะไรที่มันทำแล้วไม่ได้เสียหายนะครับแล้วก็คือมันเป็นความเชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยโบราณ
ครับผม ครับผม ครับผมหลวงพ่อไม่บอกให้ผมช่วยวางก่อนเลย
เห็นขยันไงอาเห็นขยันนะ
มันเริ่มหนัก
ถือไม่พักไอเราก็นึกว่าชอบโถ
ขนุนเนี่ยในโบราณเนี่ยพอเห็นเขาแบกกันเป็นลูกๆเลยเขาบอก
อุ้มมาอุ้มมา
อุ้มมาเลย
คุณอุ้มมาเลยอุ้มแล้วเดินรอบโบสถ์เลย
อ่าฮะ
นะจะบนว่าเดินว่ากี่รอบก็โดนรอบโบสถ์เลย
ครับ แต่ยุคนี้
ยุคนี้มันไม่มีขนุนใบใหญ่มันเหลือใบเล็ก
อืม
ก็เลยต้องผ่า
แล้ว
แล้วอุ้มไม่ไหวต้องแบก
save น้ำหนัก
ใช้แบกเอาใช้แบกเอาใช้แบกเอาทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ที่ไหนเราบนไว้
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ไหมแต่ละคนบนไม่เหมือนกันนะหลวงพ่อนะ
ครับ อืม
บางคนบนแต่ที่นี่ขนุนบนแล้วมีโอกาสได้
ใช่
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ได้เถอะเออ
สาธุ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 
สาธุสาธุสาธุ
การนำขนุนมาแก้บนที่วัดกลางบางแก้วนะครับ หลังจากแก้เสร็จผมขอแนะนำให้ลากลับไป จะนำไปทานเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือหากใครที่อยากจะนำไปแจกจ่ายให้คนอื่น ก็ถือว่าได้บุญสองต่อ ต่อยอดสิ่งดีๆ แบ่งปันกันครับ จุดนี้เป็นมณฑปสีขาวของวัดกลางบางแก้วครับ มองไปรอบๆ สวยงามตระการตา บรรยากาศเหมือนจำลองวิหารย่อมๆ มาไว้ในจุดนี้ครับ
และด้านหลังเรานี้นะครับคือมณฑปวัดกลางบางแก้ว
ครับ ฮะ
มีเรื่องเล่าว่าในสมัยก่อนเนี่ยมีคนมาเขาเรียกอะไรนะพ่อ
ขโมย
ขโมยพระ
ใช่
ในบนดบนี้เหรอ
กลุแตก
ใช่โอ้ อยู่บนเพดาน
เหรอครับ
เก็บไว้บนเพดาน
แล้วก็เข้ามาขโมย
ครับ
เขามาด้วยการเจาะประตู และล้วงกรออก
เดินเข้าไปภายในมณฑปมีการประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากมายครับ
ตอนนี้เราเข้ามาในมณฑปแล้วและที่อยู่ตรงหน้าเราอาเป็ดคือ
ครับ รอยพระพุทธบาท
นะ
เป็นยุคของหลวงปู่บุญ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเหรอ
สาธุ ทุกคนก็ได้มากราบมาปิดทองนะเพื่อเป็นมงคลแต่ชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่คาใจอยู่ที่ตะกี้หลวงพ่อเราคุยกันข้างล่าง
ครับ
ที่บอกว่ามาขโมยพระ20 บาท ไม่ใช่20 บาทคือ 20 บาทนะ
มันฝ่า
บาทพระ
20 บาทพระ
บ้าพระใช่
นะที่ไว้อยู่ข้างบนนู้นนะครับ
ใช่ อยู่
หลวงพ่อ
บนเพดาน
อยู่บนเพดาน
อืม
แล้วไม่โอสมัยก่อนไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรทั้งหมดไม่มีนี่ก็เลยมาขโมยไป
ไม่มี อืม
ผมขอเพิ่มเติมนิดนึงสาเหตุที่มีพวกโจรมิจฉาชีพเข้ามาขโมยของในวัดตอนนี้ณปัจจุบันคุณไม่ต้องมาที่นี่นะครับวัดได้จัดเก็บเข้าในพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วและวัดเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์เราจะพาทุกคนไปชมพิพิธภัณฑ์ของวัดกลางบางแก้วครับ
ครับ อยากดูว่าเหรียญที่บอกว่าราคา10 ล้านเนี่ย ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยอยากเห็นว่าเป็นยังไง
ถัดไปเป็นพิพิธภัณฑ์พุทธวิถีนายกมีทั้งหมด 3 ชั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันทีละชั้นดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับและจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์พุทธวิถีนายกครับ
ครับผม ครับ นี่
และผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นี้
ครับ ครับ
คนนี้เลยครับพี่โจโบลิ่งครับสวัสดีครับ
เชิญครับพี่โจโบลิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โจถามนิดนึงทำไมถึงเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดกลางบางแก้ว
ใช่ครับ
จริงๆผมเป็นคนนครปฐมโดยกำเนิดครับ
อ๋
ครับ
แล้วผมก็ได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่มาบ้างบางส่วนจากที่
อ
อืม
บ้านบ้างแล้วก็ญาติๆบ้างก็เลยสนใจ
อืม
ครับ
อืม
นะมาจุดพิพิธภัณฑ์เลยเห็นบอกว่ามีทั้งหมด3ชั้น
ใช่ครับ
ไฮไลท์มันมีกี่ชั้นมีอย่างไรบ้างชั้นแรกก่อนเลยครับ
ชั้นแรกก็จะเป็นวัตถุมงคล
อืม
ของหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือ
ครับ
ที่ท่านได้สร้างไว้ก็เหมือนเราทำเป็นทำเนียบไว้
อ่าฮะ
แล้วก็มีเข้ามาแรกอันแรกเลยเราจะเจอกับอัฐิของบุรพาจารย์ของวัดกลางบางแก้วทั้งหมดเลย
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
จุดแรกเลยที่ควรจะมากราบนะครับก็คืออัฐิ
ใช่ครับ
ครับผม
จุดต่อมาตรงไหนฮะ
ก็ทางด้านขวามือครับก็จะเป็นห้องคัมภีร์เก็บสมุดข่อยของหลวงปู่บุญครับผม
ครับ
เป็น
อ๋อ
ตำรับตำราที่ท่านได้ร่ำเรียนไว้
งั้นเราเข้าไปดูกันไหมครับ
อยากเห็นสิ
มาเข้าไปดู
นี่คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นผ้าน่าจะเป็นผ้าที่ห่อตำราครับผมใช่ที่ถักด้วยพวกดิ้นทองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตก อ๋อตำราอ๋อใช่ไหมคัมภีร์ ใช่ไหมค่ะอ๋อสมุดข่อย
ใช่ก็คือ
อืม
ใช่ไหม
ในสมัยโบราณจะห่อใช้ห่อเพื่อรักษาแล้วก็เก็บไว้ในตู้คัมภีร์
อืม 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 อืมอืมตู้คัมภีร์อยู่ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วตู้เก่าแก่นี่กี่ร้อยปีเนี่ยในยุคสมัยไหนฮะ
โอ้อันนี้ก็ต้องเป็นยุคหลวงปู่บุญแน่นอนครับ
เหรอ
ตู้พวกนี้ก็100 กว่าปีแน่นอนครับ
ไปชมอีกที่ดีกว่า
ใช่ไป
และจุดตรงนี้เลยนี่คือไฮไลท์ของวัดกลางบางแก้วครับเป็นที่เก็บเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรก
ครับ
รุ่นนี้เนี่ยเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าสภาพนี้เนื้อเงินผมว่าน่าจะต้องมีหลัก10
ตอนนี้
ล้านครับ
โอ้โห
หลัก10 ล้านแน่นอน
ก็จะมีพระปิดตาด้วยนะเหรอ
ใช่แต่อย่างเงี้ยก็คือจะเล่นกันไม่แพงที่แพงก็จะเป็นพวกนี้จะแพงมากนะที่เห็นอย่างเงี้ย
มาอุด นี่คือ
ช
อ๋อจะเป็นช่อ
่ อนี่หลายล้านเป็ด
โอ้โห
เฮ้ยที่เป็นช่อใช่ผม
คือในวงการเล่นหากันองค์ยอดเนี่ยองค์ละล้านครับ
เออ เหรอ
องค์ละล้าน ไหนอาเนี่ยไม่สามารถหยิบจับเจ้าสัวรุ่นแรกได้นี่เขาแขวนอยู่
ครับผม ครับ ครับ
เอามาโชว์เอามา
เป
ไหนดูสิ
็
โชว์
นพิมพ์นี้ครับพิมพ์
น้องโจเอามาโชว์น้องโจ
ไหนดูสิไหนดูสิ ไหนดูสิ ไหนดูสิไหนดูสิไหนดู
นี่
ไหนดู
เป็นพิมพ์นี้ครับพิมพ์ชะลูดครับ
เห็นไหม นี่เลย
เกิดทันนะเธอ
เกิดไม่ทันครับ <laughs> แต่ว่าชอบและศรัทธามากครับ
แล้ว
ได้มาจากใครพ่อหรือไง
ก็ไม่ใช่ครับอันนี้คือเช่ามา
เช่าเองเลย
เช่าเอง
แล้วเก็บไว้ทำไม
ใช่ไหม ใช่
เก็บไว้แบบ
ให้อาเหอะ
ทองก็ปลอมเพชรก็ปลอม
คุณรู้ได้ไงเพชรปลอมทองปลอม
ใช่ไหม ผมรู้สิผมดูที่ตัวตัด
<laughs> คุณผู้ชมครับรับหน้าที่จากอาเป็ดนะครับแกเดินไม่ไหวพี่โจ
ครับผม
ก็เลยแกบอกว่าลองขึ้นไปดูสำรวจดูที่ว่าชั้น2และชั้น3มีอะไรบ้าง ตามมาครับ
เดินไหวไม่ใช่เดินไม่ไหว พูดเหมือนแก่ไปเลยนะ
ไม่
แต่ว่าอยากให้ขึ้นไปดูกันสองคน
ให้อาคุยกับหลวงพ่อ
ใช่เดี๋ยวนั่งคุยกับหลวงพ่อแต่ยังเดินไหวยังโอเค
โอ้ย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 รักหลอกจึงหยอกเล่นนะครับ ไอ้เต้าอาเป็ดครับแม่ขึ้นไปดูชั้น2กันต่อดีกว่าครับ
เราขึ้นมาชั้น2แล้วครับส่วนใหญ่แล้วพี่โจ้ชั้น2นี่จะไว้อะไรครับ
ก็จะเป็นเครื่องลายคามถ้วยชามสังคโลกแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์บางส่วนตั้งแต่ในยุคของสมัยหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่มลองชมดูครับจะเป็นนี่ครับจะเป็นพวกโถถ้วยชามอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเราจะย้อนไปในสมัยอดีตนะครับ
ครับ
เราลองดูลองศึกษาดูว่าถ้วยชามเบญจรงค์ต่างๆเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยจะมาจากประเทศจีน
ใช่ใช่
อ่ะสวยจริงๆเดี๋ยวพาไปดูโต๊ะมุกที่เขาบอกว่าสวย
ใช่ครับโต๊ะมุก
ไปดูอีกที่นึงไปตามมาฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับพอเราเข้ามาแล้วครับแอบเห็นธรรมาสน์ที่เป็นโต๊ะเขาเรียกโต๊ะมุกหรือธรรมาสน์มุก
ครับ เป็นธรรมาสน์ครับที่ทำจากมุกครับ
ประดับด้วยทำจากฝังมุกสวยมากอันนี้คือได้มายังไงครับพี่
ฝัง มุกใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถวายหลวงปู่บุญครับอันนี้เป็นของหลวงปู่บุญเลยใช่ครับ
โอ้โหนานมาก ในยุคนั้นนะ
ต้องมี100 กว่าปีครับโต๊ะนี้
เป็นร้อยปีนะครับแล้วก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแม้กระทั่งอันนี้คือ
ใช่ครับ น่าจะเป็นโต๊ะหมู่
โต๊ะหมู่ที่ประดับด้วยมุกเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้สวยมาก และด้านนี้นะครับเป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่บุญคุณผู้ชมครับพอเราดูด้วยสเกลต่างๆแล้วท่านเป็นคนเป็นพระที่สูงใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
ตัวจะสูงใหญ่
แล้วก็ตามประวัติคือท่านค่อนข้างดุด้วย
แล้วดูหน้าตาท่านดุมาก
ดุครับหลวงปู่บุญเป็นคนที่ดุเลยครับตามประวัติที่ได้ศึกษามาเพราะผมเกิดไม่ทันผมก็ศึกษาต่อมา
ดุเลยนะ มาฝั่งตรงข้ามนะครับก็เราก็จะเห็นหลวงปู่เพิ่มและหลวงปู่เจือ
ครับผม
นะครับหลวงปู่เพิ่มท่านดูเมตตามาก
ใช่ครับ
ดูท่านแบบมีหน้าแบบเป็นเกจิที่น่ากราบไหว้อะ
ครับ
ดูหน้าท่านแบบเมตตาสูงเลยแล้วหลวงปู่เจือครับ
หลวงปู่เจือท่านก็เป็นพระที่เมตตาเหมือนกันลูกศิษย์ลูกหาท่านจะเยอะมากๆครับ
เห็นเขาบอกว่าหลวงปู่เจือนี่คือวัตถุมงคลของท่านเด่นๆคืออะไรนะพี่
ก็จะเป็นเบี้ยแก้กับเบี้ยแก้ที่เรียนตลอดเวลามาจากหลวงปู่เพิ่มแล้วก็หลวงปู่บุญ
อ๋อ
ที่ท่านเรียนมา
ที่ถ่ายทอดกันมา
ถ่ายทอดกันมาครับแล้วก็จะเป็นเม็ดยาวาสนาจินดามณี
โอ้โห คุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะนี่คือสิ่งมงคลนะที่ทุกคนเมื่อมาที่วัดกลางบางแก้วนะผมว่าชั้น3ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณควรจะมากราบไหว้
เต็มอิ่มกับพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาอาเป็ดกันข้างล่างดีกว่าครับ
ชั้น2ไฮไลท์ชั้น3เนี่ยพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง
ครับ
หลวงปู่บุญตัวจริงๆท่านเป็นคนสูงใหญ่นะ
ครับ
คนโบราณเนี่ยจะสูงใหญ่เดี๋ยวเรา
ขึ้นไปรู้สึกว้าว
ใช่เดี๋ยวต้องมากันอีก
ใครที่สนอกสนใจนะครับก็มาที่
มาอยากให้มาเลย
วัดกลางบางแก้วนะอานะ
ครับอยู่นครชัยศรีนี่เอง
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โจมากครับ
ครับผม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากที่ให้ความ
ยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีลูกขอบคุณ
รู้กับเราทั้งสอง
มาเป็นครับ
มากโจ้
ครับ
เดินไปอีกนิดจะพบกับวิหารกระโจมแต่ของวัดกลางบางแก้ว หากใครที่กำลังทำธุรกิจอยากเป็นเจ้าสัวต้องห้ามพลาดครับ
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าวิหารกระโจมแต่ในวิหารกระโจมแต่เนี่ยเขาจะมีเจ้าสัวองค์ใหญ่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
และความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าสัวองค์ใหญ่เนี่ยครับใครมาเนี่ยต่างมากราบไหว้ขอพรและจริงๆแล้วถ้าเกิดยิ่งทำธุรกิจเขาบอกเลยมากราบท่านเนี่ยจะได้เป็นความเป็นสิริมงคลและเป็นเจ้าสัว
แล้วก็มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ผมอยากเป็นเจ้าสัวหลวงพ่อ
อืมเอา
นี่
หลวงพ่อหยิบไปสักชิ้นสิจะเป็นเจ้าสัว
ได้เป็น เออเออได้ได้ได้
ฮะ
เมตตาหน่อยเมตตารายการหน่อย
เมตตาหน่อย
ได้
ว่า
เอา
เอาเลยนะหลวงพ่อนะ
เอาละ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 หยิบเอาละหยิบมาเมตตาสาธุสาธุมา
เอาแล้วนะโอเคนะหยิบแล้วนะครับผม อยากเป็นเศรษฐีชั้นนะซี่ชั้นนะซี่ เจ้าสัวชั้นนะซี่ชั้นนะซี่
อันแน่อะไรในมือครับนั่นโอ้โห
และตอนนี้ครับเราอยู่ในอนุสาวรีย์บูรพาจารย์ทั้ง4องค์ข้างในเห็นมีความสำคัญกับวัดกลางบางแก้วอย่างไรบ้างพี่โอ
น้องเริ่มไปเลย
องค์แรกก็หลวงปู่บุญ
ครับ
พระพุทธวิถีนายกหลวงปู่บุญขันธโชติท่านเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปี 2429
ครับ
2429
ใช่ครับ ปีนั้นหลวงปู่เพิ่มเกิดพอดี 2429
ร้อยกว่าแล้ว
โอ้
ใช่ไหม
ฮะองค์ต่อมาฮะ
องค์ต่อมาก็หลวงปู่เพิ่ม
หลวงปู่เพิ่ม
ครับ
หลวงปู่เพิ่มปุญญวัสโนพระพุทธวิถีนายก
ครับ
ครับ
สมณศักดิ์เดียวกับหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญคือท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระพุทธวิถีนายกเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญ
ฮะ
ครับ
องค์แรกของประเทศไทย
องค์แรก
ครับโอ้องค์แรกของประเทศไทย
ครับ แล้วก็
ครับ
มีที่เดียวที่วัดกลางบางแก้วนี้หลังจากนั้นก็พอที่หลวงปู่บุญได้แล้วก็หลวงปู่เพิ่มเป็นองค์ที่สองครับ
คือในประเทศไทยมีแค่2องค์เท่านั้นองค์ที่ 1องค์ที่2
ครับ ครับ
นอกนั้นไม่มีแล้ว
ครับแล้ว
อยู่ที่วัดกระบังอยู่ที่นี่ด้วยอยู่วัดกลางบางแก้วด้วย
อยู่ที่วัดกลางบางแก้ว หลังจากนั้นก็ยัง
ยังไม่เกิดไม่มีครับ
ไม่เห็นชื่อนี้อีกเลย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับ
ครับพระองค์ที่ 3ฮะ
แล้วก็องค์ที่สามอ่ะ
องค์ที่สามคือพระประหลัดใบ
ครับ
เป็นรักษาการเจ้าวาด
ครับ
องค์ที่สี่หลวงปู่เจือปิยสีโร
ครับ
หลวงปู่เจือ
เป็นรองเจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว
เป็นรองเจ้าอาวาส
แต่ท่านเป็นพระเกจิ
ครับ
เป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทั่วประเทศไทย
แล้วอยากจะบอกทุกท่านนะถ้ามาที่วัดกลางบางแก้วนะผมบอกว่าได้นอกจากได้มากราบพระแล้วผมเข้าทุกโบสถ์เนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่าผมเย็นจิตใจผมเย็นผมร่มเย็นมากถ้าใครได้มานะครับมานั่งสมาธินะครับที่ละ5นาที10นาทีนั่งสมาธิตะกี้ก็ได้นั่งสมาธิไปนิดนึงก็ได้นั่ง นึกถึงต่างๆนานาทำให้จิตใจ มันเบิกบานได้
ครับ
นะผมอยากให้ทุกคนที่มาอยู่บริเวณนี้หรือใครที่อยู่ไกลจากที่นี่นะครับมาเลยครับอยู่นครชัยศรีนะครับวัดกลางบางแก้วเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก600 กว่าปี
ขอเจริญพรให้ทีมงานจงมีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางโดยความแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญพร
สาธุ
ช่วงหน้ากินกับโก พวกเราจะพาไปชิมร้านอาหารพื้นบ้านของชาวจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากินกับโกครับ ก่อนบ่ายโกกะโก ช่วงกินกับโก เรามาอยู่กันที่ครัวเจ๊ซิมจังหวัดนครปฐมที่คนนครปฐมหลายๆคน แนะนำให้ชาวก่อนบ่ายโกกะโก ต้องมาลองให้ได้ครับ
และช่วงกินกับโกช่วงนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะมากินร้านนี้เลยพี่น้องชาวนครปฐมเนี่ยแนะนำบอกว่าโกบอยมาต้องมาร้านนี้เลยนั่นก็คือร้านครัวเจ๊ซิมร้านนี้นะครับมีตำนานและเปิดมาแล้วกว่า20 ปีและคนที่นั่งข้างๆผมอยู่นี่ฮะนี่คือเจ๊ซิมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจ๊ซิมจ๋าถามนิดนึงเจ๊ร้านนี้เปิดมากี่ปีละ
ก็น่าจะถึง20 ปีแล้วนะคะ เพราะว่า
20ใช่ไหม
ร้านเนี้ยถ้าเกิดตรงนี้จะไม่ถึง20 ปี อยู่แต่ประมาณ5 ปี แต่ว่าถามว่าตัวเจซิมเองทำกับข้าวมาถึงไหมถึงแล้วนะ20 ปี เพราะว่าตั้งแต่ออกจากโรงงานมาก็เริ่มทำข้าวแกง
นี่จุดเริ่มต้นนะ
ใช่ใช่ใช่
และทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเมนูที่เป็นเขาเรียกอะไร recommend หรือ signature ของทางร้านเมนูไหนที่แบบว่าเป็นเมนูแรกที่เราประสบความสำเร็จและลูกค้าถามกันมาก
อือฮึ ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูแรกๆเหรอมันก็จะเป็นอันนู้นอันนี้อันนี้
เอาเมนูแรกก่อนจะลองชิม
ปลาทู
<laughs> จะลองชิมก่อนเมนูไหนฮะที่เป็นเมนูที่แบบเฮ้ยลูกค้าชอบ
อันนู้นก็จะเป็นสายหวาน
อันนี้สายหวาน
ใช่ค่ะอันนั้นสายหวานอันนี้ก็จะเป็นหมูคั่วน้ำจิ้มแจ่วอันดับแรกต้องลองตักเอาลองไปชิมก่อนว่าเราชอบหวานไปไหมระดับนี้ถ้ามันหวานไปลูกค้าก็นี่เลยน้ำจิ้มแจ่วมันจะออกแนวเปรี้ยว
อันนี้คืออะไรเจ๊ ลองชิมก่อน ครับ
ใช่เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ นะครับโหน่ากินมากเลยอะ
ก็ต้องใส่ผักเยอะๆผักก็เหมือนเครื่องลาบเครื่องอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะออกหวาน
หวานหวาน
ใช่หวานหวานเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดแต่ลึกๆเข้าไปแล้วเขาก็จะมีความเค็มอยู่ในนั้นไม่ใช่ว่าหวานอย่างเดียว
นี่เป็นเมนูที่
ทำมาแรกๆใช่ค่ะ
แรกๆแล้วได้รับความนิยม เนาะโอ้โหอร่อยนะสำหรับผมชอบเมนูต่อมาครับเจ๊
ก็เมนูต่อมาก็จะเป็น อันนี้เป็นเนื้อพริกไทยดำ
เนื้อพริกไทยดำทางร้านจะนำเนื้อไปหมักกับพริกไทยดำและปรุงรสให้มีรสเค็มหวานนัวเผ็ดปลายๆด้วยพริกไทยดำผัดในกระทะหอมๆแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
อันนี้จะออกแนวเค็มเค็ม
ผม
เค็มแล้วก็
คลุกกับข้าวอะเด็ดมากเลยอ่ะ
ใช่คนที่ไม่ค่อยชอบกินหวานก็จะออกแนวเค็มเผ็ดแต่เขาจะเผ็ดที่ตัวพริกไทยดำ
เขาจะเผ็ดที่ตัวพริกไทยดำแล้วก็จะมีความเค็มเล็กน้อย
ใช่ แล้วก็มีหวานนิดหน่อยติดก็ออกมาแล้วแต่
นะครับ หวานปลายลิ้นนิดๆใช่ไหมเจ๊ไอ้นี่กินผมว่ากินแก้มเพลินๆนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะเฮ้ยเมนูนี้ใช้ได้ผมชอบนะผมชอบเมนูต่อมาครับเจ๊
ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่ลูกค้าบอกว่าจะเป็นแคกะปิ
ดอกแคผัดกะปิทางร้านจะนำหมูสับที่ผสมกุ้งสับมาผัดกับกะปิหอมๆจากนครปฐมความเด็ดอยู่ตรงนี้แหละครับเจ๊ซิมบอกว่ากว่าจะนำมาผัดได้เจ๊ต้องนำไปปรุงตามสไตล์สูตรลับของทางร้านใส่ผักตามฤดูกาลอย่างดอกแคลงไปผัดด้วยน่ากินใช่ไหมล่ะครับ
อันนี้มันจะผัดออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆครับคุณผู้ชม
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆก็จะออกสามรสของเขา
เฮ้ ยอร่อย
<laughs>
และความสำคัญที่สุดนะครับมันมีความหอมของกะปิตัวกะปิเองไม่ได้เค็มมันมีอรรถรสคือเปรี้ยวหวานติดเค็มเล็กน้อยจากกะปินะฮะจากตัวกะปิเล็กน้อยมากแต่กินแล้วผมว่ามัน
ใช่ ใช่ค่ะก็ต้องทานกันเนี่ยพวกผักสดพวกอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยอร่อยอะเจ๊ เมนูต่อมาครับปลาทู
ปลาทูต้มมะดัน
ปลาทูต้มมะดันทางร้านจะใช้ปลาทูตัวเบิ่มๆขนาดไซส์เข่ง 80 บอกเลยว่าต้องนำเข้านะครับรุ่นนี้เห็นว่าตัวใหญ่แต่เนื้อไม่แข็งจนเกินไปเพราะร้านจะนำมาต้มกับมะดันจนได้ที่สดโครกโครกคล่องคอครับ
โอ้อร่อยอร่อยเจ๊ซิมผมถามนิดนึงนี่ตัวปลาทูทำไมเราถึงเลือกไซส์ใหญ่ทำไมเราไม่เลือกของปลาทูไอ้นี่เอามาจากไหน
อันนี้มันแล้วแต่หน้านะคะบางทีก็จะเป็นปลากีปลาอินเดียปลาของก็แล้วแต่แม่คนที่เขามาส่งเราว่าเขาจะได้ปลาจากที่ไหนแต่เขาก็จะคัดเนื้อนิ่ม
อ๋อ ครับ
เนื้อออกมันอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาถ้าเป็นปลาบ้านเราก็อาจจะมันหน้าหนาวหน้าเดียวเนอะใช่ไหม
ครับ จิ๊ก ไหนๆมาแล้วฝากร้านกับคุณผู้ชมหน่อยฮะร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนและเปิดปิดกี่โมง
อ๋อร้านเรานะคะร้านครัวเจ๊ซิมนะคะจะตั้งอยู่ที่ขุนแก้วซอย12นะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเบอร์โทรศัพท์ 0813514569 ร้านเราจะเปิด ตั้งแต่9โมงเช้าครัวจะปิดแค่3โมงครึ่งเย็น
ครับ
โดยปกติร้านเราจะหยุดทุกวันจันทร์แต่ถ้าเกิดว่าจันทร์ไหนตรงกับวันหยุดนะคะตะเลิกเราอาจจะเปิดแล้วก็ย้ายไปหยุดวันอื่นแทนค่ะ
งั้นขอบคุณเจสซี่มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไอเราก็ตกใจฮะว่าทำไมลูกค้าเยอะผลปรากฏว่าผมเพิ่งทราบนะครับว่าร้านเจ๊ซิมเนี่ยแกทำเองกับมือส่วนใหญ่แล้วประมาณ 80-90% แกจะทำเองกับให้ลูกค้าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องปล่อยตัวกันไปทำกับข้าวก่อน และเทปหน้านะครับ คุณผู้ชมอยากให้ผมไปชิมที่ร้านไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีโอกาสมากินที่ร้านครัวเจ๊ซิ้มแล้วนะครับ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าคุณได้สั่งเมนูแบบที่ผมสั่งหรือเปล่า และรสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เทปหน้าอยากให้เราไปที่วัดไหน ไปกินร้านอะไรอร่อยๆติดตามให้ดีนะครับ วันนี้รายการก่อนบ่ายโกกับโก ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ
อร่อยแบบนี้รายการขอการันตีเลยครับว่าต้องไปลอง และสำหรับปีใหม่นี้อาเป็ดและ KoBoyKrush อยากจะเล่าเรื่องราวดีๆ และอวยพรแก่แฟนๆทุกคนครับ
โกโกเราเจอกัน ทุกวันศุกร์ นะครับก่อนบ่ายโกโกทุกวันศุกร์จะต้องเจอกันจะต้องไปไหว้พระกันจะต้องไปกินอาหารอร่อยกันเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเนี่ย5 กิโลกว่ามีแต่ร้านอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยกินแต่ละกินแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยนะจนน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยแต่ว่ามันก็มีความสุขนะแล้วได้ไปวัดไปเนี่ยตลกไปตลอดทางคุยเรื่องสัพเพเหระฉะนั้นพี่น้อง FC โกกะโกทั้งในด้านออนไลน์และก็ในด้านออฟไลน์นะครับหรือในด้านของทีวีก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผ่านพ้นมันไปให้ได้เดินก้าวต่อไปก้าวนี้อาจจะก้าวขรุขระก้าวนี้อาจจะเหยียบกระเบื้องก้าวนี้อาจจะเหยียบหินแต่ก็ต้องระมัดระวังในการเดินก้าวต่อไปก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับมีคนเอาทรัพย์มากองมีคนเอาทองมาให้บารมีสมเด็จพระสยามเทวาธิราชปกปักรักษา พี่น้องประชาชนทุกคนขออยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็สงครามขอให้เลิกไวๆนะครับทุกอย่างวาทภัยต่างๆนานาอุทกภัยต่างๆนานาก็ขอให้ อย่าได้บังเกิดมาเลยนะครับอย่าให้มี เกิดขึ้นมาเลยสงสารคนไทยเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยกับการดูแลตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากฉะนั้นขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับผม
ในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าจะมาสรุปในปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปีที่เหนื่อยเอาการเหมือนกัน แต่ก็จะถือว่ามันเป็นปีที่ผมได้รับโอกาสจากช่อง Workpoint กับอาเป็ดเชิญยิ้มนะฮะ ที่เปิดโอกาสให้ผมมาทำรายการก่อนบ่ายโกกับโก ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2569 นี้นะครับ หรือที่ใครๆก็เรียกว่าปีม้าทอง ก็ผมขออำนวยอวยพรให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ และขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองราบรื่น ขอให้คุณพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับ ก็สุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพกันด้วย ต้อนรับปีม้าทอง 2569 นี้ครับ